เวฬุวัน นี่เป็นกุฏิพุทธเจ้าครับ กุฏิพุทธเจ้านี่เนินเนี่ยฮะอ่าโน้นเนินเนี่ยเนิน อ่าพระพุทธองค์ก็มาอยู่นี้ ห้าพรรษา เมืองราชคฤห์ในห้าพรรษา
ห้าพรรษานี่นานนะฮะ
อ่าพรรษาที่สอง สามสี่สิบเจ็ดและยี่สิบ สองสามสี่เจ็ดและยี่สิบไม่ได้ต่อกัน คือสองสามสี่เนี่ยต่อสองสามสี่สิบเจ็ดและยี่สิบ นั้นเวลุเวลุก็คือไม้ไผ่
อืมอันนี้ที่อนันตบิณฑิกะเศรษฐี
ไม้ไผ่ โอ้ยมันคนละเวอร์ชัน
หรือเปล่าคะคนละที่กัน อันนั้นที่ไหนอะคะ
อันนี้ของพระเจ้าพิมพิสาร
อันนั้น อ๋อค่ะ
อันนี้เป็น
อันนั้นที่วัดเชตวันหรือเปล่าคะ
เจ้าพิมพิสาร วัดเชตวัน
อ๋อ
วัดเชตวัน คนละที่กันคนละที่กันอัน อันนี้พิมพิสารพิมพิสาร เวลุคือไม้ไผ่ วันก็คือสวนสวนไม้ไผ่
แล้วที่ที่ว่าพระเจ้าพิมพิสารถูกขังแล้วก็มองไปที่เขา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราพาแวะเดี๋ยวจะพาแวะเข้าไป เดี๋ยวจะพาแวะ อันนี้เป็นที่พระเจ้าพิมพิสารถวาย ถวายเป็นวัด
ท่านเป็นเหมือนลูกพี่ลูกน้องกันไหมคะ
ใคร
ของพระเจ้าพิมพิสารกับ
อ่าพระพระเจ้าพิมพิสาร น้องของพระเจ้าพิมพิสารไปแต่งงานกับ พระเจ้าปเสนทิโกศลน้องของพระเจ้าปเสนทิโกศล ก็มาแต่งงานกับ พระเจ้าพิมพิสาร
อ๋อค่ะ
เป็นญาติกัน ญาติกัน
ดองกัน
เป็นดอง นาง นางไอ้เขมา เขมานี่เป็นภรรยาของ พระเจ้าพิมพิสารนางเป็นคนสวยคนงาม
ค่ะ
ไม่อยากจะมาฟังธรรมไม่อยากจะมา เพราะว่ากลัวว่า พระพุทธเจ้าจะพูดถึงเรื่อง อสุภะ
อ๋อ
เลยไม่อยากจะมาแต่ว่าพระเจ้า พิมพิสารก็ได้ให้ ให้นักแต่งนักแต่งเพลงแต่งอะไรเนี่ย ให้ บอกว่า วัดวัดเนี่ยวัดเวฬุวันเนี่ยเป็นวัดที่ สวยงาม
ค่ะ
คือแต่งอยากให้ภรรยามาเที่ยว อยากจะให้มาฟังธรรมอ่ะ สุดทางนางก็ ต้องมา มาแล้วก็ได้ฟังธรรมได้สำเร็จโสดาบัน แล้วก็เป็น <coughs> เขาเรียกว่า เป็นแม่ เป็นแม่ที่ดี เป็นแม่ที่ดี เป็น อ่า เป็นภรรยาที่ประเสริฐ ประเสริฐก็คือว่า อ่า เวลาที่ <coughs> พระเจ้าชาตกุมารเนี่ยเอาลูกเอาพ่อไปขังไว้เนี่ย แม่เนี่ยเอา เอาอาหารเอาอะไรเนี่ยใส่ไป ในตัวนะครับ เพื่อจะรักษาสามี สุดท้ายวันสุดท้ายนี่ นางเอาทาตัวไปเลยนะ
ค่ะ
ทาตัวไป เขาก็จับได้จับได้ พอจับได้ก็เลย นางก็บอกสามีว่า ข้าพเจ้านี่ก็ พยายามช่วยท่านอย่างเต็มที่แล้ว แต่ว่าวันนี้นะมัน ช่วยเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว เสร็จแล้วท่านก็ พระโสดาบันท่านก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร ไม่ได้เดือดร้อนสุดท้ายท่านก็ สวรรคต พอสวรรคตก็ วันที่สวรรคตก็คือวันที่ลูกของ อาชาตุกุมารเกิด
อ๋อ
ก็เลยรีบมารีบมาแต่ว่ามันก็สายเกินไป สายเกินไป แล้วเขาบอกว่า ถ้าตราบใดที่ยังไม่ได้เห็น ผลแห่งนี่มันก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ให้ผล ในส่วนที่ไม่ว่าจะเป็นสิ่งกรรมดี กรรมชั่วอะไรก็แล้วแต่ คือมันก็ยังละเลงสงสัยอยู่ แต่ถ้าเราได้เห็นผลมันเนี่ยมันก็จะ ได้รู้ได้เข้าใจ ไม่ว่าจะเป็นความสุข ในการ ดำรงชีวิตหรือว่าความสุขใน วิถีชีวิตต่างๆเนี่ยมันก็เป็นส่วน อันนั้นก็ถือว่า เราได้มาสัมผัสได้มาเห็นได้มาเข้าใจ ในส่วนต่างๆก็จะเป็นประโยชน์ ประโยชน์ต่อเราจะนำ คล้ายๆเรามาชาร์จพลังบุญ ชาร์จพลังแบตเตอรี่ สุดท้ายเราก็นำสิ่งเหล่านี้ไป ที่เมืองไทย มา ให้ได้ นี่เป็นที่ แสดงโอวาปาฏิโมกข์แสดงโอวาปาฏิโมกข์
အတ္တစိမထေထ မနေပြီးတော့ ယေဓမ္မဟေတုပပဝါတေတံဟေတုတထာဂတောအာဟာ ဆိုတဲ့
แสดงโอวาปาฏิโมกข์ โอวาปาฏิโมกข์
ဂါထာပါဠိနော်အဲ့ဒီဂါထာလေးကိုနာကြားပြီးတော့သောတာပန်ဖြစ်သွားတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီဥပတိဿနာကိုလိတဆိုတဲ့ရှမ်သာရိပုတ္တရာလောင်းလျာနာရှမ်မောကလန်တော့။